สวัสดีครับ ช่องสมฤทธิ์สะสมเหรียญและธนบัตรยินดีต้อนรับทุกท่าน คลิปนี้มาพบกับเหรียญ1 บาท ปีพ.ศ. 2517 หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญ1 บาทครุฑ สำหรับเหรียญ1 บาทครุฑ ท่านใดที่มีเก็บไว้ เป็นเหรียญเก่า อยากจะขายก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับเพราะทางช่องเปิดรับแบบไม่อั้น เพื่อนำมาเก็บสะสม และในส่วนเรื่องราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญว่ามีความสมบูรณ์มากน้อยเพียงใด ราคาเริ่มต้นก็อยู่เหรียญละ20 บาทขึ้นไป และท่านใดที่มีจำนวน 10-20 เหรียญก็สามารถรวบรวม ให้ได้ทีละเยอะๆแล้วก็ส่งมาขายกันได้ เพราะส่งมาทีละเยอะๆจะได้คุ้มค่าส่ง เหรียญไม่ต้องมีความแปลกเป็นเหรียญพระเศียรกลับ ปกติทั่วไป แต่ถ้าท่านใดมีเหรียญแบบพระเศียรตรง คือทางพระเศียรและรูปครุฑ ขึ้นไปทางทิศเดียวกัน ทางช่องให้เหรียญละ 1,000 บาท ท่านใดที่มี ที่ จะขายก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้แล้วทางช่องจะติดต่อกลับ ขอบคุณครับ